อีหัน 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 อีหัน
โยโย่
เย่จือไม่ต้องร้องฉันโอเค อีหันเป็นคนบอกให้เธอมาเหรอ เขาเป็นห่วงฉันใช่ไหม
ฉัน โยโย่เซียวรุ่ยหายไปแล้ว
เซียวรุ่ยเหรอ แฟนเธอคนนั้นนะเกิดอะไรขึ้น มาเข้ามาก่อน
เมื่อวานฉันติดต่อเขาไม่ได้ แถมไม่ตอบข้อความแล้วก็ยังปิดมือถืออีกด้วยฉันกังวลมากเลยก็เลยไปตามหาเขา แต่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านั่นไม่ใช่บ้านของเขาแต่เป็นเกสต์เฮาส์ โยโย่ฉันรู้ว่าเกิดเรื่องขึ้นกับอีหานฉันไม่ควรมาหาเธอแต่ว่าฉันไม่รู้จะไปหาใครแล้ว
ไม่เป็นไรนะไม่ร้องไม่ร้องฉันถามหน่อยสิ เธอให้เขายืมเงินหรือเปล่า
นั่นก็ไม่ใช่ ฉันหาเงินได้ก็ใช้หมดไม่มีให้เขายืมหรอก
เขาไม่ได้โกงเธอก็ดีแล้ว
แปลว่าเขาโกหกฉันเหรอ
แน่นอนสิที่ที่เขาอยู่ตอนนี้เป็นเกสต์เฮาส์คิดว่าเขาจริงจังเหรอ
แต่ทำไม ตั้งแต่เราคบกันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างมากก็แค่จูบกัน เงินเขาก็ไม่เอาไม่ทำอะไรฉันด้วย เขาแค่มีชีวิตอยู่อย่างนั้นหรือไง
เขาไม่ได้โกงเงินเธอ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วย
เขาบอกว่าเขาจะรอวันที่มั่นใจว่าอยากแต่งงานกับฉัน ไม่งั้นเขาจะไม่มีวันล้ำเส้น เพราะงั้นพอเขาพูดแบบนี้ฉันก็เลยคิดว่าเขาเป็นคนดี
งั้นก็น่าแปลกอยู่นะ ฉันอาจจะเข้าใจผิดพวกเราไปแจ้งตำรวจก่อนเถอะหาเขาให้เจอก่อน
โยโย่ ไปกับฉันหน่อยได้ไหม?